นั่นน่ะสุขทุกข์มันอยู่ที่จิตเอง นั้นเรา เนี่ยใช้ปัญญาหน่อย นะ ตัวที่มันปิดกั้นปัญญาเนี่ย อันมายังบอกเนี่ยโยม มีโทรศัพท์เนี่ยพิมพ์หาเลยเนาะ อกุศลเจตสิก14โยมอ่านบ่อยๆถ้ามันมีตัวเดียวอ่ะ ใน14ตัวเนี่ยจริงๆแล้วมันมีทุกตัวแหละ มากน้อยไม่เหมือนกัน แต่ตัวไหนที่มันแสดงชัดแจ้งขึ้นมา พอมันเกิด ปัญญามันไม่เกิดแล้ว ตัวใดตัวหนึ่งมันเกิดขึ้นกับเราเนี่ย คือมันสามระดับนี่อย่างหยาบอย่างกลางและอย่างละเอียดอ่ะ คือ ปัญญาชนิดที่แก้ไขอ่ะมันไม่เกิดอ่ะเนาะ นะโยม มีโทรศัพท์แล้วอ่ะเอาไปพิมพ์เลยเนาะ อกุศลเจตสิก14แล้วโยมก็ต้อง เนี่ยบางทีโยมยังหาไม่เจอเลยเนาะโยมพิมพ์โยมยังหาไม่เจอ อันมาบอกโยมต้องอ่านให้ฟัง เพราะมันแปลอยู่หลายเวอร์ชัน แต่ถ้าไปเจอ โลภะ ความโลภอยากได้ แต่ตัวนั้นน่าจะใช่แล้ว แล้วก็ตัว หิริ ความหน้าด้านเขาบอกนี่ที่เขาแปลไว้ ไม่ละอายต่อบาปไม่เกรงแต่เอาต่อปาไม่เกรงกลัวต่อบาป นะ นั่นแหละอันนั้นน่ะใช่โยมอ่านบ่อยๆ อ่านแล้วก็ใช้ปัญญาพิจารณา ถ้ามันเกิดขึ้นกับเราตัวเดียวปัญญามันไม่เกิด ในเวลาที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเราต้องรีบกำจัดมันเร็วๆเพราะปัญญามันไม่เกิดหรอกนะเห็นไหมเรา บางทีเรา หามันไม่เป็นน่ะไม่รู้ เนี่ยจริงๆแล้ววันนั้นมาก็ คือให้โยมเปิดแล้วก็อ่านให้ฟังบอกอันเนี้ยมันอ่านแล้วมันได้ให้สติดีนะ โดยเฉพาะใช้สำนวนพูดที่ มัน จะ กระทบใจอ่ะ